วันนี้นะครับแจมจะมาทดลองขับ Isuzu V-Cross 4x4 Pick Up ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของการใช้ชีวิต ด้วยการออกแบบภายนอกที่ดูเท่ทันสมัย ทั้งกระจังหน้าแบบ T Dimension ไฟหน้า Bi LED ไฟท้าย 3 ชั้น Triple Armor และล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วครับ
มันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งจะเหมือนแบบ balance ดีกว่า
ตั้งแต่เครื่องยนต์นะครับ 3.0 DDI Max Force ที่แรงจัดๆเลยนะครับ ขับแบบไม่ต้องกังวลอะไรเลย และเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่มาพร้อมกับโหมดการขับขี่แบบสปอร์ตแบบ Revtronic และ Sequential Paddle Shift ที่พวงมาลัยนะครับ ช่วยให้การขับขี่สนุกและเร้าใจมากขึ้นครับ
โอ้
และฟีเจอร์ 4x4 จัดเต็มไปเที่ยวแบบลุย ๆ ได้อย่างมั่นใจเลย ไม่ว่าจะเป็นระบบ Rough Terrain Mode ระบบแสดงองศามุมปีนไต่ลาดเอียงที่หน้าจอ ระบบ Terrain Command และ Electronic Diff Lock เอาจริงนะทุกคน Isuzu V-Cross 4x4 นี่ถือว่าเป็นปิกอัพที่ขับง่ายมาก ๆ เลยนะ ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมือง โหแต่ถ้าเกิดว่าผมได้ไปลุยในพื้นที่จริง ๆ นะ ผมว่าฟังก์ชันของรถนี่คงทำให้ผมได้ขับแบบมันมาก ๆ อ่ะสำหรับใครนะครับที่สนใจก็สามารถไปทดลองขับได้เลยครับ ที่โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศเลยนะ